ถูกใส่ร้ายว่ามีลูก
ความจริงเปิดโปงกลางธรรมสภา
คดีพลิกของนางจิญจาที่โลกต้องจารึก บทที่ 5 จิญจมาณวิกา ชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีต่อนางจิญจมาณวิกา บางครั้งศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดไม่ใช่อาวุธหรือกำลัง แต่คือคำพูดและการกล่าวร้ายป้ายสีที่มุ่งทำลายชื่อเสียง เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระพุทธองค์ เมื่อนางจิญจมาณวิกาถูกผู้ไม่หวังดีใช้เป็นเครื่องมือ เพื่อใส่ร้ายพระพุทธองค์ต่อหน้าสาธารณชน
สมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเริ่มประกาศพระพุทธศาสนาใหม่ๆ มหาชนจำนวนมากพากันหลั่งไหลมาศรัทธาและออกบวชตามพระพุทธองค์ทำให้พวกเดรัจฉีซึ่งเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนาเสื่อมจากลาภสักการะ
เป็นเช่นแสงของหิ่งห้อยในยามที่พระอาทิตย์ส่องแสง ความศรัทธาที่พวกตนได้รับกลับถดถอยลงไป ดังนั้นผู้ที่ไม่ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาบางพวก จึงหาทางกำจัดพระพุทธองค์ด้วยการกลั่นแกล้งทุกวิถีทาง
พวกเขาช่วยกันคิดหาอุบายที่จะทำลายพระพุทธศาสนา ด้วยการใช้นางจิญจมาณวิกาที่เป็นสาวกของพวกเดรัจฉีเป็นเครื่องมือ เย็นวันนั้นก็เริ่มแผนการ โดยนางเดินมุ่งหน้าเข้าไปสู่วัดพระเชตวัน แต่งตัวเรียบร้อยถือดอกไม้ของหอมเข้าไป
นางทำท่าทีเดินสวนทางกับสาธุชนที่ฟังธรรมแล้วกำลังเดินออกจากวัด ผู้คนเกิดความสงสัยไตร่ถามนางว่า นี่เธอจะไปไหนล่ะ นางตอบว่าฉันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ครั้นลับสายตาผู้คน แทนที่นางจะเข้าไปในวัด กลับแวะไปพักค้างที่อารามพวกเดรัจฉีซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัดพระเชตวันนั่นเอง
ครั้นมีผู้ถามว่าแม่นางเมื่อคืนเธอไปนอนที่ไหนมา นางตอบว่าเมื่อคืนฉันพักอยู่ในวัดพระเชตวันนี่แหละ นางอดทนทำเช่นนี้อยู่เป็นเดือนๆเมื่อถูกถามอีกก็ตอบว่าฉันพักอยู่ในกุฏิเดียวกับพระพุทธเจ้า พุทธบริษัทฟังแล้วเกิดความคลางแคลงสงสัย เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนาหูมากขึ้นทุกวัน
วันหนึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดพุทธบริษัทจำนวนมากในธรรมสภา อยู่ๆนางจิญจมาณวิกาก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับอ้างว่าตนเองกำลังตั้งครรภ์กับพระพุทธองค์ นางกล่าวด้วยเสียงอันดังว่า สมณโคดม ท่านเอาแต่แสดงธรรม ยายไม่มารับผิดชอบลูกในท้องของข้า
ผู้คนต่างตกตะลึง บางคนเริ่มสงสัย บางคนเริ่มซุบซิบ เสียงกังขาแพร่กระจายไปทั่วธรรมสภา นางจิญจมาณวิกาได้ใช้ไม้ผูกท้องไว้ให้เหมือนกำลังตั้งครรภ์จริง เพื่อให้คำกล่าวหาของตนดูน่าเชื่อถือที่สุด
ท่ามกลางคำกล่าวหาและความสงสัยที่ถาโถมเข้ามา พระพุทธองค์ยังคงประทับนิ่ง ดวงพระเนตรเปี่ยมด้วยความสงบ ไม่ทรงแสดงความตื่นตระหนกหรือความโกรธแค้นใดๆแม้แต่น้อย พระองค์ตั้งมั่นในความบริสุทธิ์ของพระองค์เอง
ด้วยพุทธานุภาพและบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ ทันใดนั้นมีหนูปรากฏตัวขึ้น มันวิ่งเข้าไปกัดเชือกที่ผูกไม้ไว้ที่ท้องของนางจิญจมาณวิกา ไม้ที่ผูกท้องก็หลุดร่วงลงมา ความจริงทั้งหมดจึงปรากฏแก่สายตาทุกคนในทันที
ผู้คนต่างประณามนางจิญจมาณวิกาด้วยความโกรธแค้น และด้วยกรรมที่นางได้กระทำทันใดนั้น พื้นดินก็แยกออก นางถูกธรณีสูบลงไปในอเวจีมหานรกในพริบตา ทุกคนครับ นี่คือชัยชนะอันบริสุทธิ์ ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแก้คำครหานินทาของชาวเมืองได้ด้วยอาการสงบ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรารู้ว่า แม้ความจริงจะถูกบิดเบือนไปบ้างในตอนแรก แต่ในที่สุดแล้วความจริงย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ตาย
และผู้ที่กระทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลกรรมนั้นเสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ติดตามชมนะครับ
ขอเจริญพร